โบ้ยเลิศสะแมนแตนเลยฝีมือน้องแตงไทย ห้องว่าอันหยังก็ลูกดิ
นี่ pork spare rib
Pork spare rib น่ากินมากเลยเห็นปะ โอ้เลิศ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 มาท่านได้ใส่ผักเด้ เดี๋ยวน้องแตงไทยใส่ผัก
เดี๋ยวปุ๊บ
โอ้ไปไหน โบ โบเลิศ สุดยอดเลย เดี๋ยวน้องแตงไทยใส่ผักมาพออีกเทียหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ใส่ผักแล้ว ผักเลย ผักงามผักสด เลือดสมันแตน ปนีประนอมในน้องตั้งแต่เห็ดกับเขาปนีประนี ราคาการันตีเลยเห็นบ่ นาฬิกาการันตีเลย เบา
รอคือของมันนม
โอ้ย เลือดสมันแตนเลย
พอมันยมอีกแล้วจ้ะ มาหักแล้ว มีแครอทเป็นหนัง
มีแค่เราแต่อ๋อโอเค
แล้วเอาลงไปทีหลัง
โอ้ยเลยจะไม่จังเลย โอ้ยเลือดสมันแตนเลยสีสัน
เดี๋ยวปุ๊บแล้ว
ปุ๊บแล้วก็
มันเต็มเลย
ข้าวหนองตรงไทยน่ากินมากเลย มาลุยบัดที่นี่พี่น้องโบยหิมาบัดที่นี่ฝีมือน้องแตงไทยอ่ะ เลิศสะเมนแตนเลยโบยมีเข่าพร้อมมากินกับเข่า อันนี้เข่าน้องแตงไทย ปะนะ อันนี้เข่าแม่ อันนี้เข่าพ่อโบยเลิศสะเมนแตนเลย หิมาบัดที่นี่พี่น้องสุขุสุคนเลิศเลิศ